ทำยังไงให้มันขึ้นแบบสองคนด้วยกันอะ วิว
มุมนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้นี่ไงได้ละ สลับยังไงวะ อันยองสวัสด
สวัสดีค่ะ
ีจากประเทศอะไรคะ
สหรัฐอเมริกาค่ะ
อ่า ตอนนั้นที่นู่นกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณ7:45ค่ะอุ๊ยหน้าจอ
อุ้ย ตอนนี้ที่ไทยประมาณ
1:45
เก้าหนึ่งหนึ่งทุ่ม45ใช่แล้วลูกพี่ยิปซี <laughs> เป็นยังไงบ้างอากาศที่นู่น
อากาศที่นี่ก็เช้าเช้าก็มี17-18องศาแต่แบบถ้าแดดแรงๆก็จะอยู่ที่32องศาที่เจอแบบแดดแรงสุดเลยนะ 32องศา
อุ้ย แรงสุดคือ 32ถ้าที่ไทยก็คือ 38 <laughs> นี่ก็คือเพื่อนของเขาเองที่ไปเรียนที่แล้วก็ไปทำงานที่อเมริกานะคะเพิ่งไปเลยที่ผ่านมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันว่าไปยังไงบ้างแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ
อืม ค่ะก็ชื่อจุดประกายฝันชาวเห็นฟ้านะคะชื่อเล่นชื่อจุกกูค่ะแต่ว่าเพื่อนจะเรียกว่าจุดนะคะ
อ่า
ก็เรียนอยู่มกรุงเทพเป็นเพื่อนกับข้าวค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เมืองอะไร
อยู่ที่เมืองแบรนสันรัฐมิสซูรีค่ะ
อืม
เป็นรัฐเก่าเก่าๆหน่อยอะค่ะอยู่ตรงกลางของอเมริกาค่ะ
ไปได้ยังไงไปกับโครงการอะไร
ก็เราก็วันนั้นก็คือนั่งดูIG อยู่แล้วก็แบบเห็นรุ่นพี่ในคณะไปก็เลยตัดสินใจมากับโครงการของอาคาเด็กนะคะก็คือเป็นโครงการหนึ่งเราก็เลยเลือกมาของอาคาเด็กแล้วก็ทำเรื่องต่างๆก็คือสมัครอะวันที่9พฤษภาแล้วก็ได้บินวันที่4มิถุนาค่ะ
อ๋อ แสดงว่าทำเรื่องแค่แบบแป๊บเดียว
ก็ประมาณเกือบเดือน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันที่เราสัมภาษณ์วีซ่าด้วยนะว่าแบบเราจะได้สัมภาษณ์วีซ่าเร็วไหมอะไรเงี้ยถ้าเป็น
อ๋อ
work and travel อ่ะจะเป็นวีซ่านักศึกษาก็คือเป็นชื่อว่าวีซ่า
อืม
J1 แล้วก็เราก็เตรียมตัวหลายอย่างนะคือเขาก็บอกก็แบบอ่านรีวิวเยอะมากอะไรเงี้ยจะถามเกี่ยวกับมหาลัยแล้วก็เกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี่ก็แบบเตรียมเอกสารไปอะไรเงี้ยส่วนวันที่เขาไปถามก็ถามว่าเรียนที่มอกรุงเทพใช่ไหมอยู่ปีอะไรแล้วก็ เราเคยไปอังกฤษใช่ไหมเขาก็ถามว่าแบบไปทำอะไรที่อังกฤษอะไรแค่เนี้ยแล้วก็คือผ่านเลย
อื
แต่แบบมันก็มีแบบหลายคนที่แบบยากอยู่นะแต่ของเรารู้สึกว่าง่ายผ่านง่าย
ม ง่าย แล้ววิธีเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปแบบไป work and travel ที่อเมริกาคือมีการเตรียมตัวไงว่าเพราะมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองในการแบบสมัครหรือว่าทำวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใจก็คืออยากไปใช่ป่ะ
อ่า
ก็คืออยากไปก็คือ สิ่งที่เตรียมอย่างเดียวก็คือเตรียมเอกสารคือขั้นตอนการสมัครอะคือเราสมัครปุ๊บใช่ป่ะเขาก็จะให้เราเลือกงานที่เราจะไปทำเขา
อ่า
จะส่งเว็บมาว่าแบบมีงานตรงนี้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็เลือกงานพอเลือกงานเสร็จแล้วอะเราก็ต้องสัมภาษณ์งานกับนายจ้างนะก็คือเขาจะสกายมาสัมภาษณ์เราก็คือตอนนั้นอะคือเราต้องดูก่อนว่าเราจะผ่านการสัมภาษณ์งานไหมพอผ่านการสัมภาษณ์งานเสร็จใช่ป่ะก็คือพี่เขาก็จะดำเนินเอกสารต่อไปเรื่อยๆจนถึงสัมภาษณ์วีซ่าก็เตรียมใจอย่างเดียวแล้วก็
อ่า เตรียมใจอย่างเดียว
ถึงเวลาใกล้บินก็คือเตรียมของเตรียมเงินค่ะ
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมในการแบบไปกับโครงการนี้
เราเลือกเอเจนซี่ก่อน
อ่า
คือพอเราเลือกเอเจนซี่ได้แล้วใช่ไหมเอเจนซี่ก็จะส่งงานให้เราซึ่งค่าสมัครโครงการอะจะอยู่ที่ 4,900 ของอาคาเด็กนะพอเราจ่ายค่าสมัครโครงการปุ๊บเขาก็จะส่งงานมาให้เราเลือกว่าแบบเราจะทำงานเมืองไหน rate ไหนราคาไหนของอาคาเด็กอะจะมี3 location ก็คือ promotion location premium location แล้วก็ exclusive location นะประมาณเนี้ยนะจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อืม
ส่วนของเราอะเลือกเป็น promotion location มันก็จะอยู่ที่40,000กว่าๆเราแบ่งจ่ายเป็น2งวดงวดแรกก็คือ19,000ส่วนงวดที่2ก็คือ44,800บาทแล้วก็อีกค่าใช้จ่ายหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือตอนสัมภาษณ์วีซ่าคืออันนี้มันจะขึ้นอยู่ที่ rate ราคาตอนนั้นนะแต่ของเราอะจะได้เป็น4,960บาทที่เหลือก็จะเป็นค่าเอกสารต่างๆค่าใบรับรองแพทย์ค่าใบตรวจโควิดต้องมีเลยก็คือแบบเหมือนเราเรียนมหาลัยอยู่อะต้องมี transcription ก็คือใบเกรดตลอดปีหนึ่งถึงปีปัจจุบันที่เราเรียนอยู่แล้วก็ค่าเดินทางนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่าเครื่องบินเราอะจะอยู่ที่40,000ค่าเครื่องบิน40,000ก็คืออันนี้คือไปกลับนะ40,000แล้วที่เหลือก็
อืม
pocket money คือเขาจะให้เตรียมไว้ประมาณ1,000เหรียญค่าอันนี้ก็คือค่าทั้งหมดนะของเราก็คือ113,660บาทอันนี้ก็คือเป็นค่าโครงการค่าวีซ่าแล้วก็ค่าสมัคร
อ่า รวมค่ากินหรือยังอะ
อันนี้ยังไม่รวม
รวมค่ารวมค่ากินไปด้วยที่แบบว่าต้องแลก1,000
อันนี้ยังไม่รวม
เหรียญใช่ปะ
ใช่ก็จะประมาณ150,000
150,000 บาทแต่ว่าตรงนี้ก็คือเราไม่ได้จ่ายทีเดียวเนาะเราก็เหมือนทยอยจ่ายให้กับ
ใช
เอเจน่ซี่แล้วตอนเนี้ยคือด้วยสถานการณ์โควิดการที่ว่าไปที่นู่นสถานการณ์โควิดที่นู่นมันโอเคไหมหรือว่ามันเป็นยังไงมันมีผลกระทบต่อการไป work and travel ของเราไหม
ทุกอย่างก็คือเหมือนไม่เคยมีโควิดมาก่อน
จริงเหรอที่นู่นอะนะ
ใช่ก็คือวันที่เรามาถึงวันแรกใช่ปะก็คือทุกคนเมืองที่เราอยู่อ่ะมันเป็นแบบมีแต่สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะมีแต่แบบ museum โรงหนังอควาเรียมชิงช้าสวรรค์โกคาคือมีแบบรวมทุกความบันเทิงอยู่ที่เมืองที่เรามาแล้วก็คือทุกคนก็คือไม่มีใครใส่แมสที่เราเห็นแบบใส่แมสก็คือตอนเข้าวอลมาร์ทแล้วก็คือเข้าวอลมาร์ทเราเห็นคนที่พาเราไปดูแลแบบเขาแบบเอาแมสมาใส่แต่จริงๆในนั้นก็คือไม่ค่อยมีคนใส่แล้วไม่มี
อืม
social distancing ยังไงอะก็คือแบบไม่มีเลย
จริงเหรอ คือใช้ชีวิตปกติ
คือเมื่อวานใช่ปกติคือเหมือนไม่เคยมีโควิดมาก่อนอะไม่มีมาแบบอืมห่างไปนะอะไรเงี้ยทำไมไม่ใส่แมสอะไรเงี้ยไม่มีเลยแล้วเมื่อวานอะคือที่ทำงานเราอะตรงข้ามกับสวนน้ำใช่ป่ะแล้วนี่ก็เลยมองไปเว้ยคือในสระมีแต่คนเหมือนแบบสวนสยามอะแมสก็คือที่เอามากล่องหนึ่งอะก็คือยังเต็มอยู่นั้นก็คือไม่ได้ใส่
เออ เออ <laughs> แล้วคือเราแบบฉีดวัคซีนคือฉีดวัคซีนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไง
เราฉีดโมเดอร์นาหรือเปล่าโมเดอร์นา
โมเดอร์นา
ตอนแรกอะเราก็ดูไฟเซอร์ไว้นะแต่ว่าที่เมืองเนี้ยเขาไม่นิยมไฟเซอร์กันเราก็เลยโอเคได้หมดอะเออก็ฉีดเลยก็ฉีดวัคซีนที่วอลมาร์ทมันจะแบบเหมือนมีร้านยาของวอลมาร์ทที่เขาทำไว้ใช่ป่ะเออแล้วก็จะมีช่องเล็กๆไว้ให้แบบกรอกข้อมูลฉีดวัคซีนแล้วก็ฉีดแขนซ้าย
อ่า เออ แล้ว ตอนคือไป Work and Travel เนี่ยไปกี่เดือน
ก็ถ้าสูงสุดอ่ะเขาให้ทำงาน3 เดือนแล้วก็ให้เที่ยวอีกเดือนหนึ่งก็เป็น4
อืม
เดือนส่วนของเราเนี่ยเราแบบจะเปิดเทอมใช่ป่ะส่วนใหญ่อ่ะปีสี่จะมาเพราะว่ามันจะอยู่ได้นานไงอย่างเราปีสามอ่ะเราก็เวลาที่ไทยกับที่เนี่ยมันห่างกัน12 ชั่วโมงไงก็คือกลัวแบบว่าเรียนไม่ได้เรียนไม่รู้เรื่องก็เลยเราก็เลยเลือกทำงานแค่สองเดือนแล้วก็อยู่เที่ยวอีกเดือนหนึ่ง
เรียนไม่ได้ พอไปถึงอ่ะเราต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหม
jet lag อย่างแรกเลย
ปัญหาใหญ่อืม
ก็คือเวลาเพราะว่าแบบที่ไทยนอนที่นี่ตื่นใช่ปะแล้วตอนนี้มาถึงก็คือตอนเช้าของที่นี่ก็คือเวลานอนที่ไทยแหละส่วนถ้าปรับอย่างอื่นนี่ก็อาจจะเรื่องภาษาใช่ปะเราอาจจะคุ้นชินกับสำเนียงไทยแต่พอเราไปเริ่มทำงานอะเราจะรู้เลยว่าทุกคนแบบ
เออ
ก็คือแบบเน้นแบบจับ keyword แล้วก็พยายามตั้งใจเรื่องภาษาต้องเก่งไหมนี่ก็ไม่ได้เก่งมากแต่แบบว่าเอาแบบพอฟังรู้เรื่องรู้คำศัพท์หน่อยแบบเออแต่ถ้าแบบถ้ามาได้ก็น่าจะแบบรอดแหละ
โอเค อ่ะอยากให้แบบแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากจะไป work and travel หน่อยว่าแบบจะต้องทำยังไงบ้างข้อแนะนำสำหรับพี่จุดประกายฝันคนนี้
ตัดสินใจมาเลยมันถือเป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตอะอเมริกามันไม่ได้มาง่ายๆไงถ้าเราทำวีซ่านักศึกษาอย่างน้อยมันมีการรับรองว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะต่อวีซ่าอเมริกาอีกมันได้มองมุมอื่นที่ต่างจากบ้านเรา
ตอนนี้นะคะน้องๆพี่จุดเนี่ยเขาก็ไปทำงานที่อเมริกาเนาะก็ EP แรกเราก็จะมาพูดแบบวิธีการเตรียมตัวไปยังไงบ้างเดี๋ยวถ้าน้องๆอยากให้มี EP 2 ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ EP 2 ก็จะพี่จุดก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไปทำงานยังไงทำงานที่ไหนอะไรยังไงต้องปรับตัวต้องเตรียมตัวยังไงเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะคะก็ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะถ้าอยากติดตามพี่จุดเนี่ยหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการไป work and travel เนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ที่ IG จุดแล้วก็ dot นะคะแล้วก็ underscore dot แล้วก็จุดอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวพี่ข้าวขึ้น IG ไว้ให้ค่ะ
เอาให้ขายเต็มที่เลยค่ะตอนนี้
ก็ตอนนี้กำลังฝึกเล่น TikTok นะคะตามที่ข้าวอยู่ถ่ายบรรยากาศทั่วไปหรือแบบรีวิวนู่นนี่นั่นก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจุดประกายฝันมากเลยนะคะ